สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของพันธุ์แมลงที่เราเลี้ยงอยู่ มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ นะสำหรับเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่สนใจว่าอยากจะเลี้ยงพันธุ์ไหน หรือจะเลี้ยงทั้งหมดก็ไม่ว่ากัน ฟังข้อมูลก่อนเนาะ นะเรามาเริ่มกันที่จิ้งโก่ง อันดับแรกจิ้งโก่งตัวใหญ่สุดในบรรดาแมงเลี้ยงนะคะ นะแล้วก็เลี้ยงนานสุดใช้เวลาคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 65-70 วัน ซึ่งหน้าหนาวก็จะช้าออกไปอีกนะ ทีนี้ในเรื่องราคาขาย ราคาขายส่ง ราคาห้องเย็น เท่าที่เห็นผ่านตา มีคนประกาศซื้อจะอยู่ประมาณ 140-160 นะก็จะมี 170 บ้าง อยู่ประมาณเนี้ย ราคาประมาณนี้นี่คือราคาส่ง ค่ะ แต่ถ้าราคาปลีกขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ว่าขายแบบไหน ถ้าพื้นที่น้านิดขายขีด 30 บาท โลละ 300นะแต่ว่านี่จะชอบทำเป็นถุงเล็ก นะขีด 30 2 ขีด 50 ทำเป็นถุงละ 50 50 แล้วก็ออกไปขาย ขายง่ายค่ะ ขายง่ายเนื่องจากเขาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาแมงเลี้ยงเลย นะแต่ปัญหาที่เจอก็คือเราจะเลี้ยงได้น้อยต่อบ่อ เนื่องจากเขาจะกัดกันด้วย กัดกันกินกันโหดมากค่ะจิ้งโก่ง เลี้ยงแน่นไม่ได้ เลี้ยงแน่นนี่ตายเป็นเบือเลย แต่ถ้าเกิดเลี้ยงไม่แน่นก็ได้น้อยอีกอะ แล้วปัญหาที่จะเจอก็คือเขาจะชอบขาหลุดตอนที่เป็นกัด ขาหลุดแล้วก็ทยอยตายไป พอถึงวันที่จะต้องเก็บ เต็มวัยเต็มที่ที่จะต้องเอาไปขายเนี่ยได้ 6-7 โลต่อบ่ออย่างเงี้ยค่ะ กันก็เลยแลดูว่าไม่คุ้มกับเวลาที่ใช้เวลานาน แต่ราคาดีไหมดี แต่ถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วอ่ะ มันสู้พันธุ์อื่นไม่ได้ อันนี้เป็นมุมมองน้านิดนะคะ ถามว่าอยากเลี้ยงไหม ก็มีบ้าง <laughs> มีเป็นระยะระยะหรือวันไหนคิดถึงนางก็เอามาเลี้ยง พอเจอปัญหาแก้ไม่ได้อีกก็พัก พักแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยในฟาร์มน้านิดจะเลี้ยงตัวนี้รองลงมาก็คือตัวหลีดผสมดำแดง นะเป็นทองดำทองแดงแล้วอยู่ด้วยกันนะเพื่อนๆ 2,000 นี้ไม่สามารถแยกได้นะคะ ไม่ได้ว่าในนี้ขอแบบดำล้วนมีไหมหรือว่าแดงล้วนอ่ะมีไหมคำตอบคือไม่มีค่ะ มันอยู่ด้วยกันเป็นผสมดำแดงทั้งคู่ ซึ่งเปอร์เซ็นต์แดงจะสูงกว่า นะขนาดตัวรองลงมาจากจิ้งโก่ง นะเราท่านๆน่าจะเห็นผ่านตากันอยู่บ่อยๆนะระยะเวลาการเลี้ยงสั้นที่สุด ใช้เวลาเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 38-40 วัน นะระยะเวลาโดยเฉลี่ยนะคะ ถ้าเกิดอากาศเย็นก็จะช้าไปอีก นะส่วนราคาขาย ราคาห้องเย็นจะอยู่ที่ 70-80 บาท นะระยะเวลา30 ปีที่เลี้ยงแมงมาอยู่ประมาณนี้เลยไม่ขึ้นไม่ลง นี่คือราคากลางราคาห้องเย็น ส่วนราคาปลีกนั่นนี่ขายอยู่ที่ขีด20 บาท อันนี้พื้นที่นั่นนี่เป็นคนกำหนดเองนะแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันอย่างที่แจ้งไป นะนี่ขายขีด20 บาท3ขีด50 บาท โล150 บาทค่ะ ส่วนในเรื่องของ มีบ้างที่แบบ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปรับมาขาย มาแบ่งจากเราไปเนี่ย เราก็ให้เป็นราคาส่ง มันก็จะมีเรทแหละเอา10 โลขึ้นไป20 โลขึ้นไป30 โลขึ้นไปมันก็เริ่มตั้งแต่100 บาทไปจนถึง120 บาท มันก็แล้วแต่เราจะกำหนดด้วย อย่างน้อยให้เราคำนวณต้นทุนให้ออกว่าบ่อหนึ่งต้นทุนเท่าไหร่เก็บผลผลิตออกมาบ่อหนึ่งได้เท่าไหร่หารออกมาว่าราคาเท่าไหร่เราจะถึงว่าได้กำไร ให้คุ้มกับเวลาที่เราเลี้ยง นะนั่นคือโจทย์ที่เราคิดราคาแต่ส่วนใหญ่ก็จะขายกันประมาณนี้ค่ะขีด20 โล150นะส่วนในเรื่องของการแปรรูปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่การแปรรูปนี้ก็ขายขีด20แหละไม่ว่าจะเป็นคั่วไปทอด นะก็ขายขีด20เหมือนกัน นี่คือพันธุ์ที่2ก็คือผสมดำแดงนั่นเอง ไปสู่พันธุ์ที่3หลีดเวียดนามตัวนี้ใหม่อยู่ค่ะ นะตั้งแต่ได้เริ่มเลี้ยงมามีปีนี้ไม่ถึงปีที่แล้ว <laughs> มันใกล้จะสิ้นปี นะเพิ่งจะเห็นผ่านหน้าค่าตาเป็นหลีดเวียดนามเข้ามาก็เลยเอามาเลี้ยงทำการเอามาเลี้ยงแล้วระยะเวลาเท่ากันกับตัวสดิ้งใช้เวลา55 50 55ถึง60 วัน นะเราสามารถเลี้ยงถึง60 วันนี้เต็มที่มากเลย นะแต่55นี่ยังอ่อนอยู่ นะคะอยู่ที่ประมาณตีไปอ่ะ50ถึง55 วัน นี่คือระยะเวลาในการที่เลี้ยงจนถึงเขาจับ นะคะ แล้วก็ราคาขาย ราคาส่งนะนี่ไม่แน่ใจเนื่องจากเขาเป็นตัวใหม่ ที่เข้ามาทำการเลี้ยงทีเนี้ยราคาส่งมันต้องขึ้นอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาซื้อแล้วแหละว่าเขาอยากจะได้แล้วเขาต้องการราคาไหน แต่ในเรื่องราคาขายปลีกนั่นนี่ขายเหมือนกันกับจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดขายเท่าไหร่นี่ขายเท่านั้นขีด20เท่ากัน3ขีด50โล150นะกิเลสส่งก็มีตามเหมือนกัน นะนั่นคือการขายของนานิด ส่วนพันธุ์ที่4เป็นพันธุ์สดิ้ง สดิ้งนี่เล็กสุดแล้วนะคะเราเลี้ยงจากใหญ่มาเล็กแล้วนะสดิ้งนี่คือเล็กสุด พอเล็กสุดนี่ราคาขายก็ขายเท่าเขาค่ะนี่ขายเท่ากันแต่ราคาส่งของห้องเย็นอยู่ที่60-70 บาท นี่คือ4สายพันธุ์ เริ่มแจ้งในเรื่องของปัญหาการเลี้ยงเนาะ ย้อนกลับไปอีกทีจิ้งโก่งปัญหาที่เจอที่ในนี้เลี้ยงแล้วเจอ จิ้งโก่งจะมีปัญหาขาหลุดตอนช่วง43บวกวันแล้วก็ทยอยตาย ทำให้มันเหลือปริมาณน้อยถึงเราจะใส่เยอะก็ตายเหลือปริมาณน้อย กัดกันไปด้วยขาหลุดไปด้วย นะคะขาที่เป็นขาหลังอะค่ะ หลุดแล้วก็ตายไป เหลือน้อยมากที่จะเก็บผลผลิตได้ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้ ยังไม่รู้ปัญหาเลยแก้ไม่ได้แต่จะพยายามแก้ นะพยายามเลี้ยงเป็นระยะระยะเพื่อที่อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราคิดไว้อะมันจะใช่ไหม มันจะช่วยได้ไหม เดี๋ยวตามน้านิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมี อ๋อนี่เอาโก่งมาเลี้ยงอีกแล้วเหรอ <laughs> จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วในเรื่องของจิ้งหรีดผสมดำแดง ปัญหาที่เจอก็คือเขาจะมีโรคเกี่ยวกับโรคท้องน้ำ อาการจะแสดงออกตอนที่จะติดปีกจะเริ่มทยอยตายเยอะตายมากเลย หากว่าเกิดจากโรคท้องน้ำเนี่ยไม่ควรลองไข่ทำพันธุ์ต่อเพื่อนๆต้องทิ้งพันธุ์เลยเนื่องจากโรคเนี่ยติดกันต่อไปทางไข่ได้หาเอาไปเลี้ยงปัญหาเดิมค่ะตายช่วงเดิมซึ่งจะสร้างปัญหาเนื่องจากกินมาเยอะกินเยอะนะอาหารหมดไปหลายลูกเลยล่ะ เสร็จแล้วตายกันไปเกือบหมดนะทุนหายกำไรหดหลายๆฟาร์มเลิกกิจการเนื่องจากเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วตายด้วยโรคท้องน้ำนี่แหละค่ะ นะเพื่อนใหม่ต้องเฝ้าระวัง พันธุ์ไข่ต้องแข็งแรงนะสิ่งที่จะต้องแก้ได้ที่นี้ค้นพบพันธุ์ไข่ต้องปลอดโรคแข็งแรงไม่ติดโรคมาแบบนั้นจะเลี้ยงง่ายเสร็จแล้วเราดูแลในเรื่องของความสะอาดของน้ำกับอาหารบ่อเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆเราทำความสะอาดให้ดี ไม่มีเชื้อโรคเขาก็ปลอดภัยพอถึงระยะเวลาที่ต้องเก็บออกไปขาย เหลือรอดได้จำนวนเยอะคุ้ม คุ้มกับระยะเวลาแล้วก็ต้นทุนที่ลงชัวร์ๆแน่นอน confirm จากน้านิดที่ชอบเลี้ยงผสมดำแดงเป็นหลัก นะ ส่วนเวียดนาม ปัญหาในการเลี้ยงไม่มี โรคภัยไม่มี อึดและทนมาก นะแต่สิ่งที่ มีเป็นสิ่งที่น้านิดไม่ชอบโดยส่วนตัวก็คือเขาจะวางไข่ให้น้อยเป็นปัญหาเดียวที่น้านิดไม่ชอบเวียดนาม เขาวางไข่ให้น้อยแล้วเราจะเลี้ยงให้ได้สัก30 โลต่อบ่อเนี่ยเราทำไม่ได้ เราลองไข่น้อยถาดก็ละ 2-3 ถาดเอง เขาก็ไข่ให้น้อยอยู่ดีค่ะ นะแล้วเราจะวางข้ามคืนไม่ได้เนื่องจากเราระวังในเรื่องของการแตกไซส์ เขาจะสร้างปัญหาตอนที่จับนะมันจะมีหลายขนาดในนั้นแล้วมันจะแยกยากเราไม่อยากเสียเวลาตรงนั้น ก็เลยไม่ได้เลี้ยง นี่คือปัญหาของเวียดนามที่เจอ ส่วนในเรื่องสดิ้งก็เลี้ยงง่ายในเรื่องของการเลี้ยงการดูแลง่ายการทำตลาดเขตนิดเองสดิ้งขายได้แต่ไม่ค่อยจะชอบกันอย่าง10คนเดินมาจะมีถามสดิ้งแค่คนหนึ่ง9คนก็จะเอาอย่างอื่นไปละ นะแล้วก็ตัวเล็กปัญหาที่นี่ไม่ชอบอีกอย่างก็คือเขากินเยอะพอเขากินเยอะต้นทุนเราสูงพอต้นทุนเราสูงผลตอบรับตลาดเขาไม่ค่อยได้ไงคนไม่ค่อยถามบางคนบอกว่าคันคอแต่นี่กินดูมันไม่ได้คันหรอกเพื่อน มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ถามว่าสิ่งที่อันนี้ไม่ชอบก็คือเขากินเยอะแล้วต้นทุนมันพุ่ง แล้วเขาระบายได้ช้าเนื่องจากคนไม่ค่อยจะชอบกิน นะนี่คือ 4,000 ของแมลงที่เรานำมาเลี้ยงแล้วก็คนใหม่ที่จะเข้ามาไม่รู้ว่าจะเลือกพันธุ์อะไรยังไง นะฟังนะในคลิปนี้น่าจะนึกภาพออกคร่าวๆแล้วเนาะ สิ่งที่ เราอยากจะ เอามาเลี้ยงในฟาร์มที่เราเริ่มแรกใหม่ถ้าถามน้านิดแนะนำหรีดผสมดำแดงเนื่องจากระยะเวลาสั้น พอระยะเวลาสั้นเราจะเห็นระยะเวลาการเลี้ยงองค์โดยรวมชัดขึ้น พอเราเลี้ยงหรีดผสมดำแดงเก่งแล้ว เราค่อยไปเลี้ยงอย่างอื่น นะ แล้วก็หากว่าจะลองทั้งหมดเลย 4,000 ได้ไหมนะนิดก็ลองได้แต่อย่าเพิ่งไปลองเยอะ สำหรับน้องใหม่ นะอย่าเพิ่งไปลองเยอะ ลองชุดละบ่อนะพันละบ่อ ให้เห็นความต่างแล้วค่อยมาสรุปว่าเราเหมาะ กับแมลงชนิดไหน พื้นที่เราทำตลาดกับแมลงชนิดไหนเหมาะ แล้วก็หาจุดดีจุดด้อย ทำยังไงก็ได้ให้เราเลี้ยงแมลงแล้วมันได้กำไร มันต่อยอด มันทำให้เราสร้างรายได้ ดูแลครอบครัวเราได้นั่นคือโจทย์ค่ะในการเลือกว่าจะเลี้ยงพันธุ์อะไร นะฝากไว้ แค่นี้ก่อน นะเดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ดูจบความรู้ที่น้านิดให้มันก็เลยได้ไม่ครบเนาะ โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ